Tchau. หน้าโสมด้วยเซรั่มเกลือชมพูจากนิสิตแบรนด์ช่วยฟื้นคืนผิวหน้าให้กลับมามีชีวิตชีวาหน้าใสฝ้ากะหายไปลบเลือนฝ้ากระได้อย่างปลอดภัยเห็นผลจริงใน2ส,สัปดาห์ช่วงเทศกาลฮาโลวีนแบบนี้มีแต่คนแต่งตัวเป็นผีหลอกนู่ดหลอกนี่เต็มไปหมดแต่นิสิตเขาของจริงค่ะโปรจริงไม่มีหลอกรับไปเลยนะคะโปรโมชั่นสุดคุ้มจากราคาปกติ1ขวดอยู่ที่58 0บาท ลดเหลือเพียงแค่290บาทเท่านั้นค่ะและซื้อคู่ดูโอ2องขวดจากราคาปกติ9 8 0บาทเหลือเพียงแค่490บาทเท่านั้นค่ะและโปรสุดคุ้มที่นิสิตเขาใจปล้ำกล้าให้จากปกติราคาอยู่ที่1,980บาทลดราคาหันครึ่งเหลือเพียงแค่990บบาทเท่านั้นค่ะปโปรดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ะะกดโทรได้เลยที่0 2 1 1 9 3 2 9 9ย้ำอีกครั้งนะคะ0211932999หรือสามารถกดสั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ